สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตามช่องลุงปิยะลำเพลินโชว์ Official นะครับ นี่นะครับผม สตาร์ทเครื่องปั้นแล้วพี่น้อง นะครับสตาร์ทเครื่องปั่นนะครับ เตรียมเช็คระบบแล้วครับผม พ้อกันแลงนี้อยู่ที่ บ้านหนองแดงนะครับอำเภอพิมูลมังสาหาร มังสาหารนะครับ จังหวัดอุบลราชธานีครับเอ้ยไปใส่เนาะลูกพี่เนาะ สตาร์ทเครื่องปั้นแล้วครับพี่น้อง นี่นะครับ
เจ้าอยู่ใส่ยันนี่
ว่าย้ายเรามาถ่ายเตเว่นแล้ว
ฮะ
ย้ายมาเตเว่นถ้าย้ายไหมน่ะ
จ้า
โอ้
ยายอยู่ไกล
ย้ายอยู่ไกลป่ะ
ยายอยู่ไกลค่ะอยู่ฝั่งซ้ายค่ะ
เออบอกยายตัว เอาน่ะฟังซ้ายอยู่ฟังไหนฟังขวาวะ
อยู่ฝั่งซ้ายค่ะ
ไปยายไปฟังซ้ายเขาต้องอยู่ฟังขวา
อยู่ข้างหลัง
เออ
เอาละ
ยายอยู่ฝั่งซ้ายค่ะ
ขอโทษครับ เพิ่นเลยมาไว้
จะปากเหี่ยว
ย้ายมาแต่ไสครับนี่
มาจากฝั่งซ้ายลูกละ
มาอันบ่มาแต่บ้านในสนอก
มาเติมส่งมีค่ะ
โอ้ทางนี้ไกลป่ะครับมาจากนี่ไกล
บ่ไกลหรอกค่ะ
20 โล10โลสิ
ห่วย จักโลได้พี่ ส่งมีจักโล30 กว่าโลค่ะ
เอาของมากินพร้อมเลย
โอ้ยดิบ่เขากินบ่ข้าวเหนียวจบที่ล่ะ
<laughs>
เรื่องจริงเลยนี่
ครับ
เออ
<laughs>
ข้าวเหนียว
มาละ3 2 ทุ่ม 3 ทุ่มมาละแม่
โอ้ยบ่6 โมงบ่เมื่อใด
เอา
บ่ลำเด้อ บ่ลำเศร้าได้จังได๋เมื่อ
หมอลำเสาจังกลับ
เออหมอนก็มานำผู้ละหน่วยอยากนอนก็นอน
นอน นอนฟังหมอลำเลย
เออนอนฟังเลย
โอ้
จังเบิ่ง <laughs> เรื่องจริงเดี๋ยวจะสิเห็นนี่ละแฟนๆอยู่นี่
ครับ วันนี้พ่อ
บ่หนี
หมอลำมาเลิกวันนี้
บ่หนี
โอ
เรื่องจริง
้
<laughs> มากหลายไปบ้านไหนสั่งแต่มันบ่แก่บ่หนีจากแก่ง
นี่แจ้งนะครับแม่
เออ
นี่ 3 ทุ่ม
แจ้งทุกงานอยู่บ่ งานมาอุบลนี่งานแดกบ่นี่
เป็นงานที่สองครับงานที่สอง
งานแดกอยู่ไส
งานแรกอยู่น้ำคุณ
ฮะ
อำเภอน้ำคุณ
โอ้คุณน้ำพูนโอ้ยบ่ได้ไปบัดนี้งานต่อไปอยู่ไสมีอีกบ่อุบลเฮา
มืออื่น
อยู่ไส
พี่บุญมังสาหะเอยอันสีเมืองไหม มืออื่นครับ
โอ้ที่เมืองใหม่บ่ได้ไปได้ลูกหลาฟังแล้วมื้อนี้ก็เออที่เมืองใหม่แฟนคลับหลายเด้
งานกาชาดสีเมืองไหม ครับ
เออ
มืออื่นอยู่สีเมืองไหม
เออ เพิ่น เพิ่นออกงานแดกแม่นบ่นี่
แม่นครับ
มาขณะนี้บ่ทันได้เบิ่งจักเทื่อให้จูบใจเด้อ
เดือนเมษา
อยู่ไสล่ะ
อยู่ไอ้อยู่ข้างโลตัส
ขณะนี้บ่
แม่นวันที่19 20นี่ล่ะ
เออไปเจอกันเด้อลูกหล่ะ
ปีหน้า
19
พี่นา
พ้อกันครับปีหน้า
พี่นาพุ่น
เออ
เหี่ยว
เออนะเออปีหน้ากับมื้ออื่นมื้อฮื้อนี่ล่ะไปไว้นี่ล่ะ
โอ้แม่นพี่ไม่ได้แม่นบ่ล่ะ
ครับอีก4 เดือนนี่
ฮะ
อีก4 เดือน
เอออีกสี่มันแม่นบ่เหี่ยวเพิ่นมาอีก4 เดือนโลตัสเหี่ยว
อีก4-5 เดือนคันเมษาครับ
เมษา
ช่วงสงกรานต์
ดีแล้วพี่ มาจากฝั่งซ้ายเด้อนี่ ให้กำลังใจเด้อฝั่งซ้ายสิอยู่มือใส่
มีผู้จัดมามีนายทุนจ้างมา
โอ้ยคันติดใจก็มาคันบ่ติดใจบ่ว่าเด้อพี่
โอ้สิบ่ได้นำไปสู่งานเพิ่นบ่
โอ้ยคันติดใจไป
<laughs>
อุ้งหญิงอันบ่อันอีหยังก็ได้อีหยังก็ได้อันคณะหัวหน้าเพิ่นนั่น
โอ้ไอ้ท็อปอะครับ
เออเธอกี้โจนั่น
โอ้ไอ้โจ
ยปีกายนี่ไปหางานเพื่อจะปาชีตุนแห้งได้
<laughs>
บ่เอาเรื่องอื่นได้เพื่อจะปาชีตุนบุญบ้านไหนงานไหนก็
เปลี่ยนเรื่องแล้ว
ปีละเรื่อง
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 มีเรื่อง
ครับ อันนี้ก็เป็น
ปีกายได้หาเทื่อเลย
ข้าไพ่มานี่ปี
เอออันอุ้งหญิงห้าเทื่อโอ้ยเป็นโรคคือบ่เรื่องใหม่เนี่ยคนสิเป็นโรคตายแต่จะปาชีตุนเออนี่หมอนี่
แต่ว่า
ปีนี้แก้วนามาสาวน้อยเพชรบ้านแพงอ่ะ
มื้อนี้บ่ปีนี้บ่
ปีนี้ครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงวงหนึ่งอันนี้วงสอง
โอ้พวกนึงนี่แล้วเธอโจนั่นอุ้งหญิงนั่น
วงสองก็เป็นพาไพมานี
สองแม่นบ่นี่แยกออกมา
พาไพมานี
ได้ยินเขาลงคลิปลงได้เขาว่าแยกออกมาจากเออเธอโจดีดาเรารับงานหลายๆแต่อุบลนี่พระท่านมีปีนี้พระท่านได้ยินคุณน่ะ
ปีนี้หลายงานอยู่นะครับนี่
เดือนมีนา
สาวน้อยเพชรบ้านแพงกับสาวน้อยเพชรบ้านโชว์หลายงานอยู่ดิ
ของเอื่อยบ่
ครับ
เอื่อยไอ้โจบ่
ผู้ใดครับ
บ่เพิ่นรวมกันกับเฮียน้อยเพิ่นรวมกัน
เมียน้อยเมียหลวง
บ่เฮีย
โอ้เฮีย
เฮียน้อย
เฮียหน่อย
เพิ่นรวมหุ้นกัน
รวมหุ้นหยังก็สร้างขอให้ม่วนเนาะอยู่ตาย
สัมผัสแรงนี่นะ
ไปมองไหนไปนำมักบ่ดำคันบ่ม่วนบ่ไปได้
เคียงเสียงดิ
ฮะ
เคียงเสียงต้องดังแฮงเท่านั้นเด้ <laughs>
ติดตามตลอดนะ
ครับ
เออ
ครับคันนี้ออกเป็นคันสุดท้ายเสร็จเรียบร้อยแล้ว
โอ้ยมาเลยเถอะ
โอ้ยจะปากคนงูคนผูก
นี่พี่น้องห้ามทะเลาะวิวาทภายในงานเด็ดขาดนะครับ จะฟ้าฝืนครับผม <laughs> พี่น้องอุบลนะครับ ห้ามทะเลาะวิวาทนะครับภายในงานนะครับผมโอ้สมาปูสาดครับ เตรียมเช็คระบบครับพี่น้องแรงนี้นะครับสตาร์ทเครื่องปั้นแล้วครับผม เปิดมิกเปิดยังแล้ว นี่กำลังต่อสายสัญญาณ ด้านหลังนี่ก็เป็นหมองอยู่หมองเสาทีมงานครับ โอ้ฉากเร็วๆตัวเนี่ยโอ้ประทันเร็วอะไรอ่ะ <laughs> เดี๋ยวฟังฝุ่นตัวน่ะ เช็คระบบแล้วครับพี่น้อง ได้ อาเจี๊ยบ ครับของภาคทีมงานทีม IVT แล้วครับ นี่หน้างานนะครับพี่น้อง รอไฟรออย่าง ครับกับประมาณนี้ครับพี่น้องคลิปนี้นะครับฝากพี่น้องครับติดตามนะครับช่องลุงปิยะนะครับลุงปิยะลำเพลินโชว์ Official นะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจทีมงาน ทุกคนนะครับทีมงานทุกๆชีวิตเลยนะครับ เดี๋ยวแรงนี้จะมาอัปเดตคลิปแค่นึงนะครับ มาถึงไหนแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะฝากพี่น้องไว้เพียงแค่นี้นะครับขอกราบสวัสดีครับ